กำลังจะเปิดฝาสูบนะครับ รถมีอาการน้ำดันเช็ค วาล์วน้ำเช็คหม้อน้ำเช็คปั๊มน้ำหมดแล้วนะครับก็ ทำงานปกติทุกอย่าง ก็ยังมีฟองอากาศพุดขึ้นมา ก็ สุดท้ายแล้วก็น่าจะเปิดฝาสูบ ก็ลองเรียกว่า ปะเก็น แลบ หรือว่า ฝาโกงหรือว่าฝาแตกนะครับก็แค่ว่า ปะเก็นก็พอนะครับ จะได้เสียหายไม่มาก แล้วก็ถอดอุปกรณ์รอบข้างแล้วก็ ก่อนที่จะเปิดฝา ก็หมุนอยู่ในตำแหน่งอัดสุดครับ นี่ดู mark นะครับ mark อัดสุด เครื่อง 4JK1 ของอีซูซุนะครับ นี่อยู่ในนี้นะครับ เห็นไหมครับ mark พอลูกเบี้ยว mark พอลูกเบี้ยว นะครับ บนสะพานนี่ครับ หรือดู ยอดลูกเบี้ยวครับ ฟังไอดีครับฉี่ออกกลาง ฟังไอเสียก็ฉี่ออกกลางวาล์วสองตัวนี้เป็นอิสระสูบหนึ่งอัดสุดครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ mark อีกตัวหนึ่ง อยู่นี่ครับ mark ปั๊ม น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็มันจะมี mark ปอกวิ่งอยู่ข้างหลังนะครับ ถ้า mark ปั๊มตรง mark ไอ เข็มตรงแล้วก็ mark คอเวียงก็ตรงนะครับ โอเคครับพอหมุน mark ตรงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ทอดโซ่ราวเลนพอทอดโซ่ราวเลนเสร็จปุ๊บก็ทอดแป๊บโปชีตแล้วก็ ทอด เข็ม อะไรออกมาออกหมดนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามดูกัน ต่อไปครับ โอเคครับ อัดปอนไปแล้วตอนนี้ก็อัดองศานะครับ60องศา2รอบ รอบแรกรอบ2ห่างกัน30นาที มาดูกันนะครับ เกต องศาปรับเซตศูนย์นะครับแล้วก็ อัดเลย60องศา มันอาจจะ แข็งหน่อยนะครับ โอเค60 องศาครับ แล้วทำจนครบ ทุกตัวโอเคครับเยี่ยม พอ
เก็บผ้า
เร็วรอเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ปิดแล้วนะ
ซ่อมแต่รถนั่นแหละ
ปิดเลยปิดเลย มีเสียง อะไรไม่รู้ ครับ จากรถที่มีอาการน้ำดันนะครับตอนนี้ก็ ดำเนินการซ่อม เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลั่นเครื่องไป ครึ่งชั่วโมงว่าแล้วนะครับ วาล์วน้ำทำงานแล้วนะครับน้ำหมุนน้ำวนแล้วนะครับแล้วก็มาเช็คดูนะครับว่ามันยังมีฟอง ขึ้นได้ไหมนะครับ นี่ครับอันนี้คือซ้ายระบาย กับฝ้าน้ำ ฝ้าหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เทียบผมจะเทียบดูนะครับไอ้ครั้งที่แล้วที่มันมีอาการนะครับตอนนี้กับ อะไรไม่มีครับ ไม่มีฟองอากาศแล้วก็น่าจะจบงานนะครับนะ ก็ เปิดฝ้าเป็นประเก็นนะครับแล้วก็ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับผม นะครับ น่าจะโอเคเพราะว่า ไม่มีฟองอากาศนะครับ โอเคครับ